สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องไทเลยบอนสีนะคะ ก็ช่องไทเลยก็จะพามาชมบอนสีเช่นเคยนะคะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ตกตั้งแต่ตีห้า หยุดไปก่อนเที่ยงนะคะ ก็จะมีหยดน้ำฝนค้างอยู่ ที่บอนสีเรานะคะ สร้างความชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า อันนี้ตัวแรกไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวนก่อนอยู่กระถางหกเราเพิ่งเปลี่ยน ใส่กระถางแปด นะคะ จริงๆบอนสีถ้าอยากได้หัวโตต้องใส่กระถางอย่างน้อยก็ต้องเป็นกระถางสิบอะนะคะ เลี้ยงนอกตู้เนี่ย อันนี้เขากัดได้น่ารักลักษณะของใบ นะคะ เป็นบอนใบไทยนะคะ กัดจากตรงกลาง ขยายออกไปข้างนอกแต้มสีสันชมพูขาวนะคะ กัดกัดไม่เหมือนใครนะคะ เนี่ยอันนี้กัดเต็มที่แต่ก็ยังไม่เต็มใบ เนี่ยไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวนก็ ถ้ากระถางเดียวเขาก็จะมีแค่ใบสองใบ แต่ให้ถ้าเราอยากให้บอนสีเขา ดูสวยงามนะคะ เลี้ยงนอกตู้เนี่ย อ่ากระถางเขาแต่ละกระถางเนี่ยจะมีใบไม่เยอะสองสามใบ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นแบบมอง แล้วเป็นพุ่มเป็นกอเนี่ยหลายๆกระถางรวมกันจะให้สีสัน สวยงามนะคะนี่ก็มีสองกระถางนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วเรากำลังทำจำนวนนะคะ ไก่สุดสงวนเรามีจำนวนอยู่นะคะไซส์สี่นะคะห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยธาตุบางแก้วเราเพิ่งทำจำนวนนะคะเดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งสวยนะคะธาตุบางแก้ว สวยมากก็คือเขาจะเป็นแบบ ดูแล้วมันเปรอะเปื้อนไปหมดเลยนะคะแต่สีสันเขาสวยงาม นะคะ อืมช่องช่องไทยเลยมองดูว่าเขาดุดันนะคะเป็นแบบ เข้มๆอ่ะนะคะ เนี่ย เหมือนไม่ยอมใคร นะคะเนี่ยนะคะ เป็นมีเม็ดหลายๆสีแต้มเปิดกันไป อ่า เนี่ยนะคะ ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วกระถางนี้ก็จะมีนางไหมแผง นางไหมแผงก็คือไม่ป้ายนะคะมาด้วยเพราะว่า เราน่าจะใช้ดินเก่า ดินเก่าจากกระถาง เก่านางไหมอะนะคะ มามาอ่ามาเติม นะคะเขาก็ขึ้นบอนสีขึ้นง่ายนะคะทิ้งทิ้งคว้างๆยิ่งขึ้นง่ายแต่ถ้าประคบประงมไม่ค่อยขึ้น อันนี้ พระนครพระนครก็เพิ่งเปลี่ยนใส่กระถางสิบ ถ้าเราใส่กระถางสิบจะทำให้หัวเขาใหญ่ นะคะเพราะว่าธรรมชาติของบอนสีน่ะกระถางใหญ่หัวใหญ่ตาม นะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็ยิ่งใหญ่เนี่ย ก็โดนแทะด้วยแมลง บอนสีพระนครของสวนเราเนี่ยไม่ผิดหวังคือเขาจะป้ายลึกมากนะคะ เชื้อเขาดี ก็มีลูกเขา ลูกเขานะคะ ต้นแม่ของเขาเราก็เอาไปผ่าทำจำนวนแล้วนะคะ ก็จะมี น้องๆที่ยังไม่ได้ขึ้นกระถางแปด น่าจะใส่สิบเลยได้มั้งนะคะ แต่ด้วยช่องไทยเลยไม่ค่อยมีพื้นที่ นะคะ ยังจะไม่อยากจะขยับตอนนี้เลย นะ แต่ไม่ขยับก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่า <coughs> เขาต้อง อืมต้องการพื้นที่ ถ้าเขาอยู่แคบๆ รากเขาก็จะเน่าได้นะคะ จะต้องขยายเต็มที่ แต่เต็มที่สำหรับช่องไทเลยก็น่าจะสิบนิ้วพอแล้วกระถาง เพราะว่า มัน มันยกยากนะคะ มันยกยาก มันหนัก อ่า บอกตรงนะคะ อันนี้ณเมืองนนท์ ก็ไม่ค่อยสันทัดบอน ด่างบอนป้ายเท่าไหร่นะคะ อย่างเงี้ย ณเมืองนนท์ แบบนี้นะคะ ที่เราได้มา ยุบไปขึ้นมาใหม่จัดใส่กระถางสิบซะเลย ยังไม่มีจำนวนเพราะว่าเพิ่งได้มานะคะ ไม่ถึงปี อ่า เอาไว้เลี้ยงไว้ดูเล่น ถ้ามันมีจำนวนก็ค่อยแบ่งปันนะคะ ไม่รีบ ลักษณะของณเมืองนนท์นะคะ เป็นบอนใบยาวเพราะว่าหูใบฉีกถึงสะดือเนาะ นะคะ บอนด่าง สวยนะคะ ถ้าเป็นพุ่มเป็นกอจะยิ่งสวยเนาะ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง อ่ะว่าจะเดินผ่าน <laughs> ชายชนที่ไม่ป้ายเยอะ นี่ป้ายนิดเดียว ซื้อชายชนมา สองครั้งก็ป้ายไม่สวยทั้งสองต้นเลยไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจก็เนี่ยผ่ามาก็จะเป็นสีล้วนอย่างนี้เลยนะคะ มาดูตัวนี้ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนี่ เราไม่เคยทำจำนวนโดยการผ่าหัวนะคะ แต่เราจะมีสองสามกระถางก็คือเป็นการแยกหน่อแต่ปีนี้กะว่า กะว่าถ้า เขาโตนะคะ เราจะทำจำนวนนะคะ เล็งไว้ละ ช่องไทยเลยเล็งไว้ละ องค์หญิงทอฝันบอลอะไรนะ บอลด่างบอลป้ายเนาะสีแดงๆ อ่ามาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าชมพูทวีป ชมพูทวีปจะอยู่ตับ พุทธประวัตินะคะ สวยเพราะว่าเขาเป็นชมพู ชมพูก็ชมพูนะ ชมพูทวีปสวยนะคะ สวยมาก แล้วก็แบ่งได้หลายกระถาง สามสี่กระถางไม่เคยผ่าชิ้น นะคะ ก็ ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนละตอนนี้เขาลงหัวไปไม่รู้อยู่สวนไหน ช่องเลยเลยมีสองสวนนะคะ มีสองสวนไม่รู้อยู่ตรงไหนละนะคะ ที่นำเสนอก็นำเสนอแต่สีบอนสีเดิมๆเพราะว่าเรามีเวลากับแค่บอนสีที่อยู่ในเมืองนะคะส่วนอยู่ ที่สวนไกลสวนต่างอำเภอก็นานๆไป ไม่นานๆไปไปสัปดาห์ละครั้งก็ไม่มีเวลานำเสนอนะคะ มันแดดร้อนก็ไม่ ไม่มีอารมณ์ละนะคะมันร้อนนะคะหน้านี้แต่ถ้าอากาศแบบนี้โอเคเลยนะ อันนี้มาดูตัวสุดท้ายแล้วกันเนาะ เทวกรรมรังรักได้มาเขาเรียกจริงๆเทวกรรมรังรักมันจะเป็นบอนบอนด่างใช่ไหมบอนด่างบอนป้ายเนาะ แต่เราได้มาแบบเนี้ย แต่ลวดลายเขาสวยนะสวยนะคะ ตรงหูเนี่ยบิดบิดเกยกัน บิดเกยกันเป็นบอนใบยาวนะคะ เนี่ยลูกเขาก็ดกด้วย สองสามละ นะคะเทวกรรมรังรัก สวยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ